สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เรามาหาครูบาบ้านโนนนะคะ วันนี้ครูบาบ้านโนนจะให้หวยอะไร
เลขติดเพิ่นค่ะ เลขติด เลขติดเพิ่นเข้าทุกงวดค่ะ ก็เลยพาแป้ง ไลลามาตามเลขติดเพิ่นแล้วก็มาประกอบกับคู่ตัวเลขที่เราจะนำไปซื้อคือกันตัวเราเองก็นำไปซื้อแล้วก็ให้ เอฟ ซี มาเบิ่งเลขติดเพิ่นยังบ่หลุดจักเที่ยค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวมาตามกันในคลิปแป้ง ไลลาเนาะค่ะเนาะฝากอุดหนุนครีมนำเด้อค่ะเด้อ
ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อย บาทแล้วก็สบู่เจ๊แดงเนาะเอาแป้งเดี๋ยวเราพากันไปหาปูเนาะไปตามแป้ง
ค่ะ
ไลลาไปเลยเนาะ
ค่ะ
มาตามเลขติดติด ติดนี่ติดตลอดตลอดเลยมาปัว
แม่น
ยังบ่ให้หลุด
หลุดเทื่อเดียวเท่านั้นแหละ
แต่สองห้องหุ่น
อ่า
เอ้าพุ่นล่ะก็ถือว่าติดอยู่
แต่ใคร
สามพัน
พลาดมาเทื่อเดียวเนาะก็ยังบ่ทันได้พลาดจักเทื่อ
ค่ะ
แต่บ่แน่ได้ถึกมื้ออาจอาจสิหลุดเทื่อนี้ก็เป็นไปได้
ห้วยคือสิเว้าจังซั่นแหน่
เออ
ก็เว้ากันกันไว้เนาะ
แม่น
เฮาก็มันบ่แน่นอน
เพราะมัน
นี่บ่ละมาห้าหมื่น
เพราะมันมาตลอดแหม
เดือน
ค่ะ
มันก็
เอาขวดไม่นำก่อน
สูตรแต่ละสูตรมันก็บ่ถาวรปานใดเดะ
ถ้ามันออกสองสองอีกมันก็แสดงว่าหลุดอีกแสดงว่าครบสูตรมันพอดีอันนี้ก็สิเดินไปอีกตัว
อาจารย์เอาขวดก็ได้อาจารย์
เอาแม่
เขาเลขมักไผบ่งวดนี้หรือเขาเลขมักเฮาบ่ผู้มาเบิ่งทำคลิปเกิดมาเบิ่งเลขสนใจเลขคือกันเด้มันสิเข้าเฮาบ่นะ
ได้ไปหาแม่น้อยวาสนาอยู่บ่
บ่ครับบ่
มีอีกกลุ่มหนึ่งบ่มีคนหนึ่งบ่ไป
แม่นอ้ายเพิ่นไปหนูทันได้เข้าไปจักเที่ยไปโดนโดน
แม่นบ่ ยายน้อยวาสนางวดบางหันเพิ่นไหนเล่นสองศูนย์สองศูนย์ศูนย์สอง
อยู่ไส อยู่ไสคะ
ได้บ่
อ๋อบ่บ่ได้ไปหนูคือบ่รู้จักบุทันได้ไปหาเพิ่นจักเที่ยมาหาแต่ปู่นี่ล่ะเออคืออยู่งวดนี้วิ่งศูนย์มักนำปู่อยู่จับมันถูกคู่เด้อปู่อืม
จักมันสิเป็นแนวใด
เออเออคืออยู่เก้าเจ็ดนั่น
มันได้
<laughs> ซื้อหลายเด้
เพราะมัน อืม
เรียบร้อยแล้วงวดนี้
เพราะว่าเอาตัวติดจับตัวติดเอาสองสูตรนี้ไปใส่ใส่ตัวติดนะ
ค่ะ
เพราะเลขครูบาว่าแปดบ่มีงวด
บ่มี
นี่
ดับไปเลย
มันดับไปเลยแปดกับห้านี่บ่มีตามหลักว่า
ค่ะ
แต่ว่าผู้ใดจะไปใส่ก็ใส่ได้
มันบ่มีเดะ
ค่ะ
อืม
ล่ะแปด
บนล่างบ่ปู่
เพราะว่าครูบาว่าเน้นล่าง
ล่างโอ้ออกในแม่นเนาะเก้าเจ็ด
อ่า เพราะว่านี่มันน่ะมันมันติดเจ็ดเจ็ดแปดเก้านี่มันมันติดล่าง
โอ้
มันสิติดล่างมันมันมันมาดังล่างดู
ค่ะ
เลขตัวนี้
เจ็ดแปดเก้าแสดงว่ามันส้นเจ็ดเก้าตัวนี้ เจ็ดแสดงว่าส้นเจ็ดเจ็ดไม่แห้ง
แม่น
ศูนย์หนึ่งกับเจ็ดศูนย์สองกับเจ็ด
เออก็เลยว่าเอาเจ็ดดึงเจ็ดมาใส่
ค่ะ
แต่เลขติดนี่มันนั่นมันสิเหลือเก้ากับศูนย์
แม่นอยู่เจ็ดแปดเลขดับแล้วมึงตัดไปดับแล้ว
อ่า
นั่นคือเจ็ดเก้ากับเจ็ดศูนย์
นี่ แม่น
เก้าเจ็ดศูนย์เจ็ด
มันก็สิเหลือแค่นี้แหละ
ไม่เอาไงดอกไม่ต้องเอาหลายดอกมาปู
อืม เอาแค่นี้ละพอแล้ว
ค่ะ
อืม
ไม่ต้องให้หลายคู่แต่ว่าเลขติดโอ้
อืม
ติดบ่ติด
อันนี้สูตรที่หนึ่งสูตรที่สอง
นั่งมาได้แล้ว
มันซ้นกัน
งานบอกว่า
แม่
ขาไว้ตรงเนาะ ย่อยใส่เหนียว
เหลวส้นกันมันกระเด็นเนาะแสดงว่าเจ็ดไม่แห้งเนี่ยเดี๋ยวนี้เนาะ
เจ็ดมัน มันมาได้มันมาหลายสูตรแต่ของครูบา
นั่นบอกค่ะเข้าลายสุดนั่นบอกค่ะ
อืม นี่สูตรสูตรนี้ก็ติดเจ็ด อันนี้ก็ติดเจ็ด
แสดงว่า
ตัวนี้ก็ติดเจ็ด
มาแน่นอนเจ็ด
อืม
เจ็ดศูนย์กับเจ็ดเก้าที่บูได้จับเข่าคูณนั่นเต้บนล่างแล้วเต้
อ่าติ ก็เลยมาใส่เลขเด่นเอา
โอ้
เพราะ ตัวเลขเด่นนี่มันบ่พลาดจะเทื่ออะนะ
เด่นนี่เต้
แม่นนี่เลขตัวเลขติดนี่เลขติดนี่นี่
นี่ ที่นี่
แม่น มันบ่พลาดบ่ว่าบ่พลาดก็พลาดอยู่เทื่อเดียวหั่นล่ะ
โอ้เจาะ แสดงว่าเขาต้องวิ่งนะเนาะ เจ็ด ใช้ฟ้ากับว่าเป็นรักน้อยกันเจ็ด งวดที่เราเพิ่งก็ให้เก้า ศูนย์ วิ่งศูนย์ตัวสี่ศูนย์ยังก็ได้แต่ว่าจอให้ศูนย์เจ็ดตัวเดียวเนาะปูเนาะ
แม่น
ได้แต่ให้มัก
แล้วแต่ผู้ใดสิมักสิไปใส่ตัวใดก็ได้หั่นนะ
ค่ะ
ที่ว่าครูว่าให้ศูนย์เจ็ดเพราะว่าเจ็ดนี่มันมาโซนสองสูตรนี่
ค่ะ
เลยจับออกมา
เป็นเรียนเลขที่ปู
เออ
อืม ตัวเลขติดติ
ถ้าว่าสิจับคู่อีกคู่นึงมันก็ได้หกเจ็ดนี่ หกเจ็ดแต่ว่ามันบ่มีในนี่
ค่ะ
มันมันบ่มีเจ็ดในสามตัวกลุ่มนี้ครูบาก็เลยบ่ใส่
แปดแปดพ่อมันก็ตัดดับเลยเนี่ย
แม่น
แต่ว่าหนูก็ซื้อหกแปดไว้อยุกันไว้
เออ
ซื้อหกแปดกันไว้ตัวเดียวที่ติดแปดเด้
มันมันแปดนี่มันดับ มันอันนั้นแต่ว่าผู้ใด
แต่ว่าล่องล่องไว้กันหน่อยเด้เพราะ
แม่น
มันดับอยู่
แต่ว่า ผู้ใดอยากซื้อก็ซื้อได้หั่นนะมันบ่แม่นว่ามันสิดับสนิทเพราะว่าเขาเอาใส่เบิดทั้งสิบลูก
ค่ะ ค่ะ
อืม อันนี้มันแค่สูตรมันบ่แม่นมันสิยั่งยืนตลอดไปดอก
ค่ะ
แต่ว่าผู้ว่ามั่นใจสองตัวนี้
เขาก็เล่น แต่ว่าแต่ว่าศูนย์เจ็ดนี่
เก้ากับศูนย์
บ่ทันได้ซื้ออยู่เด้ปู่แต่ว่า
อืม
คิดว่ามันน่าจะบ่ออกนำกันดอกเพราะว่าหนูใส่ศูนย์หนึ่งเดี๋ยวนี้ มักศูนย์หนึ่ง
อืม
เป็นไปได้บ่หนึ่งสิมาบ่งวดนี้
ของครูบาบ่มี
บ่มีหนึ่งเนาะ เลขไผก็บ่มีหนึ่งแหมแต่ว่าเลขอัน
อืม แต่
แต่ว่าเลขอันนั้นเพิ่นให้ศูนย์กับหนึ่งเด้ปู่ประตูชัยน่ะ
บ่
แม่นวัดกูแก้วน่ะเพิ่นเลยไปติดกับบรรุดเด้ปู่
มัน ครูบาเฮ็ดหลักสิบได้มันได้เลขสอง มันได้สองบาทนี่มันสองครูบาใช่ไหม คันแม่นมาใส่กับสองเก้าสองศูนย์
สองเก้า สองศูนย์แม่นสองเก้าหนูก็ซื้อรัดไปแล้ว
อืม ครูบาก็เลยมาตัดออกบ่เอา
ค่ะ
มันบ่มีในนี่เลยนะ
ค่ะแม่นอยู่คือคือสูตรนี้มันบ่เข้าเนาะเฮามาเบิ่งยึดยึดที่ตัวนี้เนาะปู่เนาะ
ทั้งสามสูตรมัน อืม แม่น
แต่ว่าเลขอันติดของเพิ่นนั่นบ่รู้คือกันเด้กับของปู่นี่ล่ะสิจับใส่กันบ่จั่งใด
แต่ว่าศูนย์กับหนึ่ง
มีแต่ศูนย์กับหนึ่ง
ศูนย์กับหนึ่งมันก็สิ
ก็ก็หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์เก้าหนึ่งนี่แหละ
มันสิบ่ได้นะนี่
นั่นล่ะนั่นล่ะหนูก็เลยว่า แต่ว่าเจ็ดมันมาแห้งหมดแล้ว คันดูสิจับมันก็สิมีแต่ไหนมีเจ็ดหนึ่งแม่นบ่ของเพิ่นเจ็ดศูนย์แม่นบ่ปู่แล้วก็เจ็ดเก้าส่ำนี้เด้ที่จะต้องซื้อ
ศูนย์หกกับมานำกันบ่ได้
เอาใส่ศูนย์กับหนึ่ง
ศูนย์หกก็บ่ได้
หกหกหกนี่มันหนัวมันอ่อนอยู่ แต่ว่าหนูก็บ่บ่ประมาทมันดอกหนูก็ใส่ ใส่ของเพิ่นเอาหนึ่งหก หนึ่งหกของเพิ่นเอาหนึ่งมาใส่เพิ่นเอาหนึ่งเพิ่น มา กันไว้เด้หนูกันหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดขึ้นไว้ขึ้นลงไว้แม่ปู่
คันหนึ่งครูบาว่าเอาสองกับสามสิบ่ดีกว่าบ่มาใส่
คันหนึ่งเฮาแสดงว่าเฮาเอาแต่ศูนย์ไว้บ่
แม่น
ของเพิ่นแหมเพิ่นให้เด่นๆเด้
เอาเฮาดึงศูนย์ออกมาไว้
เอาดึงศูนย์ไว้เลยศูนย์ตัวเดียวศูนย์เจ็ดบ่
แม่น เออ
ป้าต้องไปซื้อศูนย์เจ็ดดินี่ซั่น
มันเพราะหนึ่งเพิ่นก็ว่าให้มาศูนย์กับหนึ่งมันมาตัวหนึ่งบ่
แม่น แม่นค่ะ แต่ว่าเลขเพิ่นติดสามตัวกัน
นั่น
มี หนึ่งมีเก้ามีศูนย์ แต่ว่าเพิ่นให้เด่นๆนี่มีหนึ่งกับศูนย์ แต่ว่ามันสามารถเอานำกันได้ของเพิ่นนะคือกัน
กันได้เขาตัดหนึ่งออก
ตัดดึงออกเก้าศูนย์ ก็
มันก็บ่แน่แล้วนี่ศูนย์เจ็ด
บ่ ศูนย์เจ็ดเนาะแม่นอยู่ดอกปู่ตัวเดียวนี่ล่ะเพราะว่าเจ็ดมันมาแห้งแล้วเอาใส่ศูนย์เจ็ดโลดเนาะ
แม่น
เน้นๆโลด
มันบ่ศูนย์เจ็ดกับศูนย์ห้านี่
ศูนย์ห้าศูนย์หกไปจั่งซั้นติ
ศูนย์หก
บ่ได้
บ่ได้
น้อย
ศูนย์หกบ่ได้
แม่นอยู่ ศูนย์ห้าก็บ่ออกเลยเด้แต่ว่าก็บ่แน่
แต่ว่าผู้มักว่าแต่ว่าของครูบามันผัดเพราะมันบ่มาแล้วนี่ ห้าแปด
ค่ะ
ห้ากับแปดนี่
ค่ะ
ว่ามันบ่มีเดี๋ยวนี้
อ๋อมันบ่มี
อืม
ตัวนี้มันก็เขาเลขดับแล้วนี่ติดดับแล้วคู่นี่
เออ
แต่ว่าเจ็ดหกนี่ก็ นั่นอยู่ว่ามันบ่มีอ่อนก็เลยเอาใส่แต่เจ็ดเก้าตัวเดียวโลดเจ็ดเก้าเนาะปู่เนาะเจ็ดเก้ากับศูนย์เจ็ดโลด
แม่นมันก็จักสิเอาตัวใด
เอาหลายอาจารย์หลายที่เพิ่นเข้าดีมาร่วมกันโลดตัวเดียวโลดหนูว่า
มันนั่นเลขวิ่งบ่เคยพลาดนะเอาหาเลขวิ่งมาวะบ่เคยพลาด
นั่นล่ะ ค่ะ
ที่ว่าว่าบ่เคยพลาดแต่ว่าเพิ่นโหเพิ่นเข้าดูอ่ะนะ
แม่นแม่นแม่นคือเข้าดู
เข้ามาดูเฮาก็มาจับใส่เอาสอง
ผสมกับใส่กันโลดเนาะ
แม่นมาผสมใส่สองตัวนี่ เอาสองตัวนี้เป็นหลักไว้ง่าย
ค่ะ ศูนย์เจ็ดมีเปอร์เซ็นต์มาคือกันมาแห้งคือกันเด้
อืม มัน
ศูนย์เจ็ดก็มาแห้งเด้ปู่
มันเพราะว่าตัวสูตรนี้มันไปได้ทั้งล่างทั้งบน
อ๋อ
เออ แต่ว่าสูตรนี้มันมันจะไปเน้นล่างได้นี่ เจ็ดแปดเก้านี่
เฮาสิไปกันซื้อศูนย์เจ็ดลอตเตอรี่ไว้บ่วะโอ้ได้วะศูนย์เจ็ดรถบ่
มันมีบ่ หมดเลยเด้
โอ้ย ปัญหามันมีขี่ไปขี่มาปัญหามันพอเนาะ
อืม
แต่ว่าท่านได้ซื้ออยู่ตัวนี้ศูนย์เจ็ดแต่ว่าเก้าเจ็ดนี่เอามาหลายแล้วอั้นแล้วกรุงเทพนี่บอกเลยว่าบ่ขายบ่มีขายแล้ว
บ่
อั้นฮอดกรุงเทพแต่ว่าบ้านเฮายังพหัสมันซื้อเจ็ดสามแบบอันแล้วแต่ว่าบ่มีแล้วนี่ กรุงเทพสั่งมาแล้วว่าปิดแล้ว
แล้วครูบาเล่นตัวเดียวนี้
เนาะศูนย์เจ็ดไปรถเนาะ
อืม
โอ้ยก็กันไว้นำแน่เขาถือสิว่าเหี้ยวเนี่ยนั่น
บ่ได้มีกันบ่มีกลับบ่มีคูณอีก
ค่ะ
ยิงล่างอย่างเดียว
ค่ะ เอาแคปหน้าจอไว้ครับท่านผู้ชมแต่ว่าวิเคราะห์กับจอกับปูนี่แหละเพื่อว่าจะเป็นแนวทางในการซื้อของรถเจ้าของพร้อมของ เอฟ ซี พร้อม
เออ
หาประกอบกันแล้วเนาะปูเนาะ
เออจับคู่ให้บ่ถูกดอกแต่ว่า
ค่ะ
แต่ว่าให้เบิ่งเอานี่สูตรนี้ พยายามเบิ่งสูตรนี่
ค่ะ
เพราะมันสิพลาดบ่
ค่ะ
มันสิมีติดบ่สามตัวนี่
ถ้าเบิ่งงวดนี้ล่ะ
เออ
รู้เลยวันที่สิบหกเพราะว่า
เออ เพราะว่าตั้งแต่เฮ็ดมานี่ก็พลาดเทื่อเดียวเนาะมันสิบ่แม่นนั่นจักสิแม่นจักงวด
เกิดสิบ่แล่นอยู่บ่ติเนาะแล่นอยู่เด้ต้องต้องแล่นแม่น
เออ เพราะมันเล่นมาตลอดเด้
เพราะว่ามื้ออื่นวันที่สิบสี่ สิบห้า สิบห้าก็บ่ว่าง สิบห้าก็สิไป วัดกุนไฮไปสวดอันนั้นนำเพิ่นเทียน สวดหม้องเจดีย์นำเพิ่นน่ะแหมมันเป็นวันวิสาขะแม่ปู่ไปไสมื้อวันที่สิบห้า
ครูบาก็สิไปนาแก่ไปเทพระ
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
เทพระอยู่นาแก่
ช่วงเพิ่นพระทำกิจของสงฆ์เนาะช่วงหันเนาะ เอาแคปหน้าจอไว้ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้เดือนสกาวกับแปงและลาก็จะขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ เอาเงินให้ปู่ไม่แปลง เอ้ยปู่เสืออ่ะ สาธุเด้อทำบุญนำปู่
หลานบ่
ลูกสาวค่ะ
ลูกบ่
ค่ะ
เอ้า
ลูกสาว
ลูกมันแต่คือเห็นหากะเห็นคลิปแต่งงานว่างนึงนี่
โอ้ยแต่งไหม